ที่บ้านของพวกเขารอดนี่วัย สี่สิบเจ็ด ปีอาศัยอยู่กับพ่อของเขาวัย แปดสิบแปด ปีในเมืองเซนแอนโทนีรัฐมินนิโซตารอดนี่มีปัญหาสุขภาพจิตหลายอย่างรวมถึงโรคจิตเภท และประวัติการพยายามฆ่าตัวตายการให้เขาอาศัยอยู่กับพ่อดูเหมือนเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดเมื่อพิจารณาจากสภาพของเขาอย่างไรก็ตามความกังวลเริ่มเกิดขึ้นเมื่อทั้งรอดนี่และดอนนั่นพ่อของเขาไม่ตอบสนองต่อการโทรหรือข้อความใด ฮ่าฮ่าขณะขับรถผ่านบ้านน้องสาวของรอดนี่สังเกตเห็นหนังสือพิมพ์วางอยู่บนพื้นหน้าประตูนอกจากจะไม่ได้รับการติดต่อกลับแล้วเธอยังรู้สึกแปลกใจ เพราะพ่อของเธอมักจะเก็บหนังสือพิมพ์ทันทีในตอนเช้าเธอจอดรถเพื่อเคาะประตู แต่ไม่มีใครตอบน่าเสียดายที่เธอไม่มีกุญแจสำรองของบ้านพ่อเธอ จึงขอให้ฟอยพี่ชายของเธอไปตรวจสอบบ้านเมื่อเขามีเวลาแล้วเธอก็ขับรถออกไป เมื่อฟอยมาถึงบ้านในช่วงเย็นประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเขาพบกับฉากที่น่าสยดสยองรอดนี่พี่ชายที่มีอาการป่วยทางจิตของเขานอนคว่ำหน้าบนพรมที่เปื้อนเลือดรอดนีบอกฟอยทันทีว่า โทรเก้าร้อยสิบเอ็ดฉันกำลังจะตาย เมื่อฟอยเดินไปที่ห้องของพ่อเพื่อตรวจสอบรอดนีพูดว่าอย่าเข้าไปพ่อตายแล้วฟอยโทรหาเก้าร้อยสิบเอ็ดทันทีเก้าร้อยสิบเอ็ด ที่อยู่ของเหตุฉุกเฉินคือที่ไหนคะฟอยในเซนแอนโทนีค่ะเก้าร้อยสิบเอ็ด ช่วยยืนยันที่อยู่นั้นอีกครั้งได้ไหมคะในขณะนั้นฟอยขอให้รอดนี่ที่นอนอยู่บนพื้นนึกที่อยู่ของบ้านรอดนี่ จำที่อยู่ได้ถูกต้อง และฟอยยืนยันข้อมูลนั้นกับเจ้าหน้าที่เก้าร้อยสิบเอ็ด เก้าร้อยสิบเอ็ด เกิดอะไรขึ้นที่นั่นคะฟอย ผมมาทำการตรวจสอบความปลอดภัยของพ่อ และน้องชายที่อาศัยอยู่ด้วยกันน้องชายบอกว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว และเขาบอกว่าเขากำลังจะตายและอาจจะเก้าร้อยสิบเอ็ด พ่อของคุณอยู่ที่ไหน ฟอยอยู่ในเตียงของเขาเก้าร้อยสิบเอ็ด เขายังหายใจหรือมีสติอยู่ไหม ฟอย น้องชายบอกว่าเขาตายแล้วอย่าดูเก้าร้อยสิบเอ็ด คุณช่วยเข้าไปตรวจสอบในห้องให้ฉันได้ไหมเพื่อให้เรารู้ว่าเราจะส่งอะไรไป ฟอย ผมดูเขาแล้วผมสัมผัสเขาเขาเสียชีวิตแล้วและเขาเก้าร้อยสิบเอ็ด เขาตัวเย็นหรือยัง ฟอยใช่ตัวเย็นแล้วเก้าร้อยสิบเอ็ด คุณชื่ออะไร ฟอยผมชื่อฟอยคริสโตเฟอร์สันเก้าร้อยสิบเอ็ด ตกลงฉันจะโอนสายไปให้บริษัทรถพยาบาลเพื่อให้คำแนะนำก่อนถึงที่เกิดเหตุฟอยผมจะออกไปข้างนอกสักครู่น้องชายของผมเก้าร้อยสิบเอ็ด ตอนนี้ฉันไม่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับน้องชายของคุณพ่อของคุณคาดว่าจะเสียชีวิตหรือไม่ ฟอยไม่ผมสงสัยว่าน้องชายอาจจะทำร้ายเขาเก้าร้อยสิบเอ็ด ตกลงฉันจะโอนสายไปให้คำแนะนำก่อนถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เก้าร้อยสิบเอ็ดเก็บฟอยไว้ที่สายขณะที่เธอติดต่อหน่วยงานที่เหมาะสมเนื่องจากคดีนี้ดูเหมือนจะเป็นคดีฆาตกรรมจากข้อมูลของฟอยเก้าร้อยสิบเอ็ดต่อหน่วยงานเศร้า เรามีผู้โทรจากเซนแอนโทนีเขาคิดว่าน้องชายอาจจะตีพ่อจนเสียชีวิต ดังนั้นเราจะส่งหน่วยไปที่พื้นที่ ตำรวจรีบรุดไปที่เกิดเหตุ และพบฟอยอยู่นอกประตูหน้า ตำรวจเกิดอะไรขึ้น ฟอย ผมมาทำการตรวจสอบน้องชายของผมก็นอนอยู่บนพื้นในครัวบอกว่า ถ้าเขาขยับเขาจะตายผมคิดว่าพ่อของผม ตำรวจเสียชีวิตแล้ว ฉากภายในบ้านเต็มไปด้วยรอยเลือดกระจายไปตามพื้น และทางเดินด้านหลังของบ้านรอดนี่นอนคว่ำหน้าบนพรมตรงกลางบ้านเอกสารศาลระบุว่าเลือดบางส่วนบนเสื้อของเขาแห้งแล้วแสดงว่ารอดนี่นอนอยู่นั่นมานานหลายชั่วโมง ตำรวจคุณหายใจอยู่ไหม รอดนี่ใช่ มีรูที่หัวใจของผม ตำรวจ มีรูที่หัวใจของคุณ คุณใช้มีดหรือ รอดนี่ มีด มันเลื่อนไปแล้ว แต่ถ้าผมเอามือออกจากหัวใจผมจะแย่ ตำรวจ คุณแทงพ่อของคุณหรือ รอดนี่ ผมแทงตัวเอง ตำรวจ เกิดอะไรขึ้นกับพ่อ รอดนี่ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ตำรวจต่อวิทยุเศร้า เราควบคุมสถานการณ์ได้แล้วสำหรับทีมแพทย์กรุณาส่งทีมแพทย์มาแบบเร่งด่วน เขาบอกว่าเขาแทงตัวเองที่หัวใจ และเขาคิดว่ามันจับตัวเป็นก้อนแล้วเขาไม่ต้องการขยับเพราะกลัวเลือดจะไหลออก ตำรวจเข้าห้องนอนของดอนนั่นเพื่อตรวจสอบร่างเขาใช้ไฟฉายส่องที่ใบหน้าของพ่อ และเห็นชัดเจนว่าชายคนนั้นเสียชีวิตแล้วเอกสารศาลระบุว่า ดอนนั่นมีรอยบาดแผลที่ศีรษะเลือดบนใบหน้า และลำตัวมีแผลถูกแทงใกล้ซี่โครง และมีรอยบุ๋มใกล้ๆมับด้านซ้ายนอกจากนี้ ยังมีเขียงไม้ถูกวางไว้ใต้ศีรษะของเขาการชันสูตรศพในภายหลังเผยว่าเขายังมีบาดแผลจากของแข็งและของมีคมที่ข้อมือด้านซ้ายด้วย ตำรวจ ช่วยจัดคิวให้ห้องปฏิบัติการอาชญากรรมด้วยคดีนี้เป็นการสอบสวนการเสียชีวิต เขาเสียชีวิตแน่นอนมีเขียงไม้ใต้ศีรษะ เขาเขาถูกแทงที่หน้าอก และเขาบอกว่าเขาแทงตัวเอง ตำรวจเริ่มค้นหาว่าอะไรอาจถูกใช้ทำร้ายไม่เพียงแต่รอดนี่ แต่รวมถึงสิ่งที่อาจถูกใช้กับพ่อของเขาเขาต้องระวังไม่ให้รบกวนที่เกิดเหตุมากเกินไป และจะรอจนกว่าทิศภัยแพทย์จะเคลื่อนย้ายรอดนี่ออกจากที่เกิดเหตุก่อนทำการตรวจสอบอย่างละเอียด ตำรวจ ผมพบมีดและค้อนขนาด สิบแปด นิ้วในห้องน้ำ ผมคิดว่าคนนี้ถูกตีจนเสียชีวิตนี่เป็นคดีฆาตกรรมแน่นอน เอกสารศาลระบุว่าเจ้าหน้าที่การแพทย์แจ้งว่ารอดนีอธิบายสภาพจิตใจของเขาในขณะนั้นว่าคลุ้มคลั่ง และรายงานว่าเขาอยู่ในภาวะโกรธ หรือเสียสติการตรวจเลือดพบการมีอยู่ของเมโซแลม ซึ่งเป็นยาระงับประสาทที่สามารถสั่งจ่ายให้ผู้ป่วยโรคจิตเภทได้ไม่พบยาอื่นในร่างกายของเขา รอดนี่เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังเกี่ยวกับการสอบสวนว่า พวกเขามาใส่กุญแจมือผมแล้วยังมีคนข้างนอกที่ตะโกนเยาะเย้ยบอกว่า ผมจะต้องติดคุกตลอดชีวิต หรือไปลงนรกอะไรแบบนั้น ผมได้ยินพวกเขาพูดอะไรบางอย่างแบบซ่อนๆ เพื่อทำให้ผมรู้สึกแย่คนแบบนี้พวกเขาล่าเหยื่อที่อ่อนแอพวกเขาเป็นแค่คนที่คอยซ้ำเติมความทุกข์ ในเวลาต่อมาในห้องพยาบาลรอดนี่กล่าวว่า ผมไม่คิดว่าผมควรตอบคำถามใดๆ ผมต้องการตัวแทนผมไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นผมจำได้แค่อาการเพ้อและฝันร้ายนั่นคือทั้งหมดที่ผมจะพูดเพราะผมไม่สามารถเข้าเทเรส